จะบอกตัวเองตลอดนะคะว่าอยู่เพื่อตัวเองเนี่ยอยู่ได้แค่สิ้นใจ แต่ถ้าอยู่เพื่อสังคมและผู้คนทั่วไป เราอยู่ชั่วฟ้าดินหวังแค่นั้นนะคะนะคะนี่คือเจตนารมณ์ของการตั้งต้นของแม่จ๋าที่มาเล่นการเมืองค่ะ ไม่ได้จะเข้าไปเพื่อเอาเข้าไปเพื่อให้ค่ะหาโอกาสที่จะได้คืนกลับ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นโยบายอะไรหรือว่ามีเจตนาของการตั้งต้นอย่างไรในการมาทำงานการเมือง อันดับแรกเลยนะคะป้าจ๋าบอกเลยว่าป้าจ๋าอยากเห็นนักการเมืองที่ประชาชนน่ะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆอ่าเวลาเขาเดือดร้อนอะไรนะคะ ให้เขาเข้าพบเข้าพบหาเพราะว่าคนที่จะเป็นผู้แทนประชาชนหรือว่าสสเนี่ยค่ะ อย่างน้อยเราต้องมีจิตสำนึกว่าเรามาจากประชาชน เพราะประชาชนเป็นคนเลือกเรา เราถึงได้เป็นสส แต่ปัจจุบันเท่าที่เห็นมันไม่เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้นพอเป็นสสปั๊บมันเป็นการมันมันคนละชนชั้นกับประชาชนที่เขาเลือกเรามาเลย ซึ่งป้าจ๋าไม่อยากเห็นภาพนั้น อยากจะเห็นภาพที่ว่าสสเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ประชาชนเข้าถึงง่ายแล้วก็จับต้องได้ อ่าแล้วก็เจตนาที่มาเล่นการเมืองก่อนอื่นก็ต้องบอกนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ได้หวังที่จะเข้าไปสร้างความร่ำรวย หรือว่ากอบโกยอะไรไม่ใช่ เราค้นพบสัจธรรมตอนที่คุณกิติเสียชีวิต คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราพบว่าเขาเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งผ้าสักหลาได้สักหลอดซิปสักสักเส้นกระดุมสักเม็ดเอาอะไรไปไม่ได้เลย ทั้งทั้งที่นะฮะ ทั้งทั้งที่เราพยายามรักษาเต็มที่ก็ยังเอาอะไรไปไม่ได้ ตั้งแต่นั้นก็บอกตัวเองนะฮะว่าเออนะเราค้นพบแล้วแหละสัจธรรมชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่อะไรที่เราให้ได้คืนกลับได้ในสังคม เท่าที่เราทำได้นะคะเท่าที่เราทำได้ไม่เบียดเบียนครอบครัว ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็โอเค พยายามคืนกลับคืนกลับในรูปแบบต่างๆ เท่าที่พี่น้องสื่อมวลชนทราบมาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นให้วิชาบ้างให้อาหารให้อะไรต่ออะไรนะ สร้างแรงบันดาลใจอะไร คืออะไรที่เราให้ได้ให้กับสังคมนะคะ เราช่วยกันเติมช่วยกันทำตรงนี้จะดีกว่าไหมบอกตัวเองนะคะบอกตัวเองอ่าก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาว่าเราก็ทำได้ในจุดเล็กๆนะ ทำได้ในจุดเล็กๆแต่ถ้าบางครั้งถ้าเรามีโอกาส ถ้าเรามีโอกาสหรือเข้าไปยืนในที่ที่ที่เราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ นะฮะในมุมมองของแม่จ๋าแม่จ๋าว่ามันน่าจะคืนกลับในด้านของการพัฒนาเพราะแม่จ๋าเป็นนักธุรกิจเรามองเห็นว่าการพัฒนาเศรษฐกิจมันเป็นหัวใจหลักเมื่อกี้ก็ยังคุยกับผู้สื่อข่าวสองสามท่านเลยนะคะว่า ทุกๆคนน่ะ กำลังแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าโจรเยอะมั่งอะไรต่ออะไรมากมายอันนี้เราต้องเข้าใจว่าสภาวะของเศรษฐกิจทำให้เขาเป็นโจร แม่ตามความคิดของแม่จ๋านะแม่จ๋าว่าถ้าตราบใดที่เงินในกระเป๋าเขามีเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นโจร ไม่มีใครอยากเป็นโจรถ้าคุณจะลดอาชญากรรมหรือว่าจะลดอะไรปัญหาต่างๆในสังคมป้าจ๋าว่าเราต้องสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ถ้าทุกๆคนในกระเป๋าทำลงไปปั๊บมีตังค์แน่นอนค่ะไม่มีใครอยากเป็นโจรป้าจ๋าเชื่ออย่างนั้นนะฮะเออแม่จ๋าเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาอาชญากรรมจะแก้ปัญหาโจรผู้ร้ายเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาปัญหาเศรษฐกิจนี่แม่จ๋าจะพูดในมุมมองของนักธุรกิจนะคะเพราะการสร้างงานสร้างรายได้เมื่อไหร่ที่เราสร้างงานได้เออเท่ากับเราสร้างรายได้เมื่อเขามีรายได้เขาก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองนั่นคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของสาเหตุของวิกฤตต่างๆในมุมมองของนักธุรกิจนะฮะเพราะแม่จ๋าเป็นนักธุรกิจก็อาจจะมองในแง่ของนักธุรกิจเพราะรายได้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะถ้าตราบใดที่เรายังยังสร้างรายได้ให้กับประชาชนไม่ได้เนี่ยฮะคือมันไม่ใช่ว่าเอ่อเรามานั่ง เรามานั่งยังไง เหมือนสถานการณ์ สถานการณ์ตอนนี้วิกฤตตอนนี้ประชาชนรากหญ้าส่วนใหญ่เหมือนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ที่มีการปั๊มหัวใจละปั๊มหัวใจแล้วนะฮะออกซิเจนก็คืออะไรคะออกซิเจนก็คืออยู่ในทีละพันสองพันหนึ่งอะไรอย่างนี้ในมุมมองของนักธุรกิจของแม่จ๋าแม่จ๋าว่าไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเพื่อที่จะลดปัญหาต่างๆในสังคมไม่ว่าปัญหาอาชญากรรมปัญหารัก ลักไอ้เล็กขโมยน้อยหรือว่าคนไร้ที่พักพิงตรงนี้ค่ะ ต้องแก้ปัญหาที่เศรษฐกิจ ถ้าเราทำอย่างไรก็ได้นะฮะบริหารเศรษฐกิจให้มันดีให้มันเฟื่องฟูทุกสาขาอาชีพนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแน่นอนค่ะ ปัญหาทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆคลี่คลายในมุมมองของนักธุรกิจนะฮะมองแบบนี้ป้าจ๋าแม่จ๋าก็เลยบอกว่าเออถ้าเราเข้าไปอยู่ในที่ที่เราสามารถทำอะไรได้นะ แม่จ๋าแม่จ๋าอยากทำอ่ะแม่จ๋าอยากทำนะฮะอยากจะทำอยากจะคืนกลับให้มากกว่านี้แม้กระทั่งตั้งใจนะฮะตั้งใจนะฮะผู้ประกาศทุกทุกท่านคะ แม่จ๋าตั้งใจบอกแม้กระทั่งเงินเดือนสสนะฮะ แม้กระทั่งเงินเดือนสสเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นสสนะเราก็ตั้งใจจะคืนกลับนะแต่จะคืนกลับในรูปแบบลักษณะใดก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนะฮะไม่ได้คิดหรอกว่าโอ้โหฉันจะไปมีเงินเดือนสองสามแสนสี่ห้าแสนไม่ไม่ได้คิดตรงนั้นเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะอายุจะเจ็ดสิบแล้วหกสิบแปดปีแล้วค่ะนะคะจะบอกตัวเองตลอดนะคะว่าอยู่เพื่อตัวเองนะอยู่ได้แค่สิ้นใจนะคะแบบสามีนะคะแต่ถ้าอยู่เพื่อสังคมและผู้คนทั่วไปเราอยู่ชั่วฟ้าดินหวังแค่นั้นนะคะนะคะนี่คือเจตนารมณ์ของการตั้งต้นของแม่จ๋าที่มาเล่นการเมืองค่ะนะคะไม่ได้จะเข้าไปเพื่อเอาเข้าไปเพื่อให้ค่ะหาโอกาสที่จะได้คืนกลับ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เมื่อเงินเดือนได้มาก็จะมาคืนในสังคมพวกพวกนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ยิ่งกว่าใช่ค่ะลูกยิ่งกว่าใช่เลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ต้องเรียนให้ทราบนะแม่จ๋าทานข้าวแค่วันละมื้อเองค่ะ ทานข้าวแค่วันละมื้อนะคะแล้วเป็นอาหารเจด้วยเป็นอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะพูดได้ง่ายๆเกือบเกือบจะทุกมื้อที่ทานอาหารมังสวิรัติซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกินร้อยบาท <laughs> ต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ตั้งใจตั้งใจที่จะจะคืนกลับอยู่แล้วค่ะทุกๆทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะที่เราคืนกลับเนี่ยกล้าพูดได้เลยค่ะมากกว่าเงินเดือนสสค่ะ มากกว่าเงินเดือนสสนะคะอย่างเช่นแจกข้าวที่ผ่านมาเกือบสิบปีนะคะค่าใช้จ่ายนะคะเดือนไม่ต่ำจากแสนห้า ซึ่งมากกว่าเงินเดือนสสแล้วแจกทุกวันไม่ได้แจกเดือนละครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งแจกมาเกือบสิบปี แจกมาเกือบสิบปีถ้าคิดเป็นเงินแล้วนะฮะเราไม่อยากจะบวกเพราะเราไม่มีเงื่อนไขในการให้นะฮะก็อย่างที่เกิดกับเรียนทีวีทุกช่องนะฮะว่าทำไมคุณถึงให้เขาอยากให้อ่ะ ให้แล้วคุณได้อะไรได้ให้อ่ะ ได้ให้แล้วทำไมต้องทำให้ขนาดนี้ก็อยากให้อ่ะคือมันมันสั้นๆคำเดียวคำว่าให้คำเดียวนะฮะแต่ความหมายมันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่แม่จ๋าฝากไว้ตรงนี้มันยิ่งกว่า เอ็ม โอ ยู ค่ะที่ผ่านมา